โอเค สวัสดีครับผม เรามาลองนี่เลยนะเครื่อง stream ใหม่ CPU ตัวใหม่นะครับ แต่ตัวนี้ราคาไม่แรงเนาะ ห้าพัน กลางๆ หกพัน ต้นๆ นะครับ จะเป็นอย่างไรนะกับ The Last of Us Part สอง นั่นเองนะเพื่อนๆ ผมเอามาฝากกัน เครื่องนี้ใช้นี่เลยฮะ การ์ดจอตัวเดิมครับ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ แปด กิกนะ แล้วก็นี่เลย Ryzen ห้า เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ ชุดน้ำสองตอน แล้วก็ แรมนะครับ Klevv สามสิบสอง กิก บัส หกพัน เนาะ เมนบอร์ดก็อะไรวะ Prime ASUS บี หกห้าศูนย์ เอ็ม ซี เอส เอ็ม อะไรสักอย่างเนี่ย ขีดลงท้ายอะไรสักอย่างประมาณนั้นนะครับผม จะเป็นอย่างไรมาลองดูกันเนาะ ผมจะลองปรับแบบสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชเหมือนเดิมนะครับ ไปหาลุงโจต่อนะครับ ลุงโจมาบ่อยๆนะช่วงนี้ นะครับผม ล่าสุดนี้เขาอัปเดตเรียงเนื้อเรื่องใหม่นะครับ เรียงแบบเขาเรียกว่าไม่ flashback ไป flashback มาละ คือเล่นตั้งแต่แรกยันจบได้เลยโดยที่เข้าใจง่ายนะครับ ก็ลองเล่นกันดูนะ อัปเดตใหม่ครับเพื่อนๆเขาเรียงเนื้อเรื่องปกติแล้วมันจะแฟดไปแฟดมาใช่ไหมเกมเนี้ย ย้อนกลับไปอนาคต อนาคตกลับมาข้างอดีตอะไรเงี้ย แต่นี่เขาเรียงเนื้อเรื่องใหม่ จัดเรื่องใหม่ให้แบบเข้าใจง่ายสำหรับคนเพิ่งมาเล่นอะไรเงี้ย ได้เปรียบนะคนเพิ่งมาเล่น อ่ะ เราจะมาลองกันก่อนนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันปรับสุด frame rate จะเป็นอย่างไรเนาะ เปิด สี่ เอ็กซ์ เลยนะ เออ เดี๋ยวเข้าเกมไปเปิด สี่ เอ็กซ์ ตอนนี้มัน shader ใหม่ นะครับ อ่ะ ผมลืมบอกไป เกมมันติดตั้งอยู่ เอส เอส ดี External นะครับ เพื่อนๆ มันจะโหลดช้านิดหนึ่งนะครับ ผมก็ขออภัย แต่ว่าผมจะ pause รอเข้าเข้าเกมแล้วค่อยปรับให้ดูใหม่แล้วกันเนาะ ไม่ได้ติดตั้งลงที่ตัว เอ็ม ดอท ทู กับตัวเครื่องนะครับ เพราะว่าในเครื่องมันเต็มแล้วเกม ไม่มีที่ติดตั้งแล้วก็เลยติดตั้งผ่าน External ข้างนอกแทนนะครับ ผมติดตั้งข้างนอกไว้หลายเกมก็เลยเน้นเน้นจำเอาแล้วก็ล็อกอินกับบัญชี นะครับ ในการเปิดให้เกมมัน detect กันนะครับ จะช้านิดนึงอ่ะขออนุญาต pause รอเข้าเกมก่อนนะ โอเคครับ เกมเปิดมาแล้วเพื่อนๆมาเข้า ในส่วนของการตั้งค่าเลยละกันนะครับผมมาเลยฮะ หน้าจอครับ Full เอช ดี นะครับผม แล้วผมก็จะไปเปิดในส่วนของ Frame Gen นะครับ อันนี้มันเลขหนึ่งอยู่เห็นไหมจัดสี่เลย จัดเต็มนี่เลยนะครับ อ้าวทำไมได้สามอ๋อ ผมรู้แล้วนะครับ คือถ้า ดี แอล เอส เอส แล้วเนี่ย มันก็คือหนึ่ง มันก็จะปรับได้แค่สามนะครับ ก็รวมเป็นสี่นั่นแหละนะครับ ถ้าเราเปิด ดี แอล เอส เอส มันก็คือหนึ่งนั่นแหละ แต่อันนี้ก็มาเพิ่มตรงนี้เป็นสามนะครับ ก็คือสามนั่นเองนะครับผม สุดแบบไหนครับ สุดแบบ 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 ดี แอล เอส เอส แล้วก็เล่น Transformer ด้วย เทคโนโลยีใหม่ของ NVIDIA นั่นเองนะครับ แบบนี่ ดี แอล เอ เอ โอ้ สุดขีดแบบ Full เอช ดี ครับผม จะเป็นอย่างไรนะเพื่อนๆนะ นี่เลยนะ คุณภาพเลยนะครับผม ความชัดแบบ Upscale สิบ นะครับ จัดเต็มนะครับ จัดเต็มแล้วก็กดใช้นะครับผม เอาแล้ว เอาแล้วนะฮะ เอาแล้วนะครับ อ่า มาปรับสุดกันทั้งหมดนะครับผม ซ้ายเต็มนะ ซ้ายเต็ม เปิดสุดซ้ายเต็มนะ เปิดสุดซ้ายเต็มนะครับ มาดูข้างล่างครับเพื่อน สิบ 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 เต็มแล้ว อ่ะ มาดูกันครับ The Last of Us จะเป็นอย่างไรกับ CPU ตัวใหม่ ได้เฟรมเท่าไหร่ยังไง เปิด สี่ เอ็กซ์ นั่นแหละ เชิญครับผมไป โอ้ย มี สองร้อย กว่าให้เห็นแล้วนะครับผม อ่ะ วิ่งเข้าไปที่กระท่อมร้างบ้านนาเหมือนเดิม <laughs> สองร้อย กว่าเฟรมให้เห็นนะฮะ นี่เลยครับลุงโจบอกโอเคมากๆสำหรับ สองร้อย กว่าเฟรมและลื่นไหล แล้วเหมือนเดิมครับ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง Multi Frame Gen เหมาะกับหน้าจอที่เป็น Full เอช ดี ประมาณ ยี่สิบสี่ นิ้วโดยประมาณ มันจะดูคล้ายๆเดิม ไม่รู้สึกว่าวุ้น รู้สึกว่าเบลอ รู้สึกว่าภาพซ้อนอะไรเนาะ เวลาเปิด Multi Frame Gen สี่ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ อะไรเงี้ย มันจะรู้สึกว่ามันคล้ายๆกันนะ แล้วมันจะรู้สึกดีนะครับผม แต่ถ้าเล่นพวก สี่ เค หรือว่าจอที่มัน Full เอช ดี ใหญ่ๆ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว สามสิบสอง นิ้ว สามสิบสี่ มันจะไม่โอเค เนื่องจากอาจจะเห็นรายละเอียดที่มันแตกต่างขึ้นมาก็คืออาจจะเบลอไกล ไกลเบลอขึ้นความคมหายอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะประมาณนั้น อู้เฟรมดีครับ ถูกใจวัยรุ่นนะครับ ถือว่า CPU ที่ใส่เข้าไปตัวใหม่นะครับ ต้องบอกเลยก่อนหน้านี้ผมเคยเล่นกับ สิบสี่ หกศูนย์ศูนย์ เค เอฟ ตัวนั้นประมาณ เจ็ดพัน กลางๆ หกพัน กลางๆ อะไรเงี้ย แล้วแต่ราคาร้านไหนยังไงที่ไหนอย่างไรนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ย Ryzen ห้า เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ เอฟ เนี่ย ราคาประมาณ ห้าพัน กลางนะครับ สี่พัน ปลาย บางที่ก็ หกพัน ต้น แล้วแต่ที่ที่ผมเห็นมาแวบๆนะ ก็ลองดูกันละกันมือหนึ่งมือสองอะไรก็ว่ากันไป แต่ผมเฉลี่ยเลยราคาต่างกันประมาณ สองพัน กว่าบาท กับ สิบสี่ หกศูนย์ศูนย์ เค เอฟ ที่ลองนะครับ นั่นแหละครับ พิจารณาดูนะเพื่อนๆ นี่เป็นยังไงครับ ใส่ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ วี แรม แปด กิกนะตัวนี้นะครับ frame rate ห้า โอ้โห สองร้อย กว่าให้เห็น แรงนะฮะ Full เอช ดี เอาอยู่นะครับ ชัดๆนะฮะ ภาพรู้สึกเหมือนเดิมเหมือนปรับสุดปกตินะครับ เพราะว่าเราจะไม่เห็นรายละเอียดที่มันเล็กๆน้อยๆมากมายให้เห็นชัดมากนักนะครับผม เออ ประมาณว่ารู้สึกว่าเหมือนว่าปรับสุดได้เฟรมเยอะมากอะไรแต่ว่าไม่รู้สึกเสียรายละเอียดไปนะครับ เพราะว่าจอมันเล็กไงเพื่อนๆเม็ดสีมันแบบบีบกันเยอะมาก จอมันน้อยไง แต่ถ้าไปเล่นจอใหญ่ๆอาจจะเห็นรายละเอียดที่แตกต่าง เพราะว่าอาจจะมีฟองมีมีความแบบสะบัดแล้วเบลอกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ แนะนำให้เล่น Full เอช ดี สัก ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ รับรองได้เลยว่าคุณจะอิ่มเอมไปกับ Multi Frame Gen Gen เปิด เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สอง นะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง ก็ ดี แอล เอส เอส ธรรมดาเปิดเฉยๆนั่นเองประมาณนี้ The Last of Us นะครับ เล่นได้สบายเฟรมลื่นมากลื่นแล้วลื่นอีกลื่นไม่รู้จะลื่นยังไงตามนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมมันช่างลื่นไหลซะเหลือเกินนะคุณพี่นะครับผมเจอกันเกมหน้าครับ อือหือ